สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะพามาดูนะครับ อีกข้าวหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ปลูกอยู่ในแปลงของเฮานะครับ ก็ช่วงนี้สิเป็นช่วงเฮ็ดนาปรังนะครับ ในรอบแรกนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นเด้อครับพี่น้องครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวญี่ปุ่นรอบนี้นะครับ ว่าคุณสมบัติเป็นจั่งใดนะครับ ตัวนี้เป็นคุณสมบัติข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกในแปลงของเฮาเด้อครับ พี่น้องครับ อันนี้คือข้าวญี่ปุ่น ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ ข้าวญี่ปุ่นจริงๆ อะ เม็ดมันจะบ่ใหญ่ปานใดนะครับ จะเป็นเม็ดป้อมๆ นะครับ ป้อมๆ นะครับ สั้นๆ เนาะ ป้อมๆ สั้นๆ แต่บัดนี้สิให้พี่น้องเบิ่งลักษณะการหุงนะครับ สุกแล้ว ข้าวสิมีความเหนียวนุ่มนะครับ เหนียวนุ่มเป็นพิเศษเลยครับ กว่าทุกสายพันธุ์เลยครับ เหนียวนุ่มมากนะครับ สิพี่น้องเบิ่งเม็ดใกล้ๆ นะครับ เม็ดค่อนข้างที่จะยืดตัวได้ดีนะครับ 2 ถึง 3 เท่าครับ จากปกติเม็ดจะป้อมสั้นนะครับ เม็ดข้าวเนี่ย เม็ดนี่คือป้อมสั้นเลยพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งสำหรับเม็ดที่เขายืดตัวออกนะครับ เวลาหุงสุกนะครับ นะครับพี่น้อง นี่ พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ถ้าเทียบความยาวนะครับ เม็ดที่เขายืดออกนะครับ เวลาหุงสุกแล้ว สิทำข้าวเม็ดข้าวสารนี่ เอาเกือบ 3 เม็ดนะครับ มาเรียงต่อกันนะครับ นี่ก็คือคุณภาพข้าวที่ได้นะครับ มันจะยืดตัวดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีความเหนียวนุ่มนะครับ นุ่มนะครับ นุ่มหนึบครับ สำหรับข้าวญี่ปุ่นนะครับ มื้อนี้ก็สิ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับ ในการเพาะปลูกนะครับ หรือเรียนรู้วิธีการปลูกนะครับ สิลงประมาณปลายเดือนพฤศจิกา ต้นเดือนธันวาครับ ไม่เกินวันที่ 10 ของธันวาทุกปีนะครับ เป็นฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ในการเพาะปลูกข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์นี้นะครับ ก็คือสายพันธุ์โคชิฮิคาริครับ ประสบการณ์เองของผมก็บ่หลายดอกครับ แต่ว่าผมได้ทดลองปลูกมาแล้วนะครับ 5 ปีนะครับ 5 ปี ถือว่าเป็นข้าวที่ให้คุณภาพดี แล้วก็ให้ผลผลิตสูงนะครับ ต่อไร่นะครับ ต่อไร่ต่อเกวียนก็คือให้ผลผลิตสูงนะครับ เหมาะสำหรับเป็นทางเลือกของเกษตรกรอยากจะทดลองปลูกนะครับ ลองดูนะครับ สำหรับข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์โคชิฮิคาริครับ